นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
あれいないか。
สัมปันโนสุขโตโร
ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว
อนุตตโรปุริสธรรมสารติสะ
จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย
มนุสสานังบุตโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก
เป็นพลังบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ดำรงคงอยู่ ถึงห้าสิบพรรษา
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจ
รวมถึงสถาบันชาติ
สังเวทิตาโพบินโยเวติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สถาบันพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทย
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
และขอให้ข้าพเจ้า
กสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต
ตลอดจนบุคคลที่เป็นที่รัก
โกสามี
จงห่างไกลจากโรคาภัยทั้งปวง
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ทั้งทางกายและทางใจ
สังฆามิปัปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
ขอให้ได้สำเร็จ สมปรารถนา
โออาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุต
ทั้งทางโลกและทางธรรม ธรรมะใด ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว
ปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ขอให้สภาวธรรมต่างๆ จงเกิดสว่างขึ้นกลางใจของข้าพเจ้า
ปันโนสุขโตโรตุอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัท
สามารถมีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด
ตานังบุตโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก
ในพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอเอ
มีความเพียรอันเป็นเลิศ
โกโอปนยิโกปะ
นำพาดวงจิต
วิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
ข้ามโอฆสงสาร เข้าสู่พระนิพพาน ในเร็วๆนี้ด้วยเทอญ
โอยติทางจัตตาริปุริ
หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด
คานิอาถาปุริสปุคราเอสะภะคะวะโต
ขอคำว่าไม่
สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทัก
ไม่รู้ ขัดข้อง
อัญชลีกลณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส
จงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า
ติ พร
และบริวารของข้าพเจ้า
ถ้าเรามา อธิษฐานตรงนี้
จงมีความคล่องตัวทุกอย่าง
โยมจะได้พรแปดประการ
ประสบความสำเร็จทุกประการ
ธุรกิจท่านจะเดิน การงานท่านจะดี
นับแต่บัดนี้
ไมตรีท่านจะเบ่งบาน
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
การค้าท่านจะรุ่งเรือง ชื่อเสียงท่านจะปรากฏ
อิทังปุญญพลัง
เกียรติยศท่านจะแผ่ไพบูลย์
ปรมินทระ
เกียรติคุณท่านจะแผ่ไพศาล
มหาภูมิพละ
ลูกหลานจะว่านอนสอนง่าย คือว่าแล้วมันนอนเลย
ปัจจยยะ เตชะสะ โหตุ
อ่าใครปิดทองอธิษฐานก็ปิด
ขอน้อมถวายบุญกุศล
เวลาปิดก็สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง
แด่พระเจ้า
ก็คือให้ธุรกิจการงานของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง การงานข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
พระเจ้า
และให้ข้าพเจ้านั้นมีความสุขโชคดีมีชัย
เสนทิโกศล
ในทุกสถานในกาลทุกเมื่อ
ปู่หมอชีวกโกมารทัพ พระแม่จามเทวีศรีหริภุญชัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระพี่นางสุภัท
เอามือนิ้วเนี้ย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร
นิ้วนี้เป็น นิ้วที่โชคดีเรียกว่าเครื่องหมายสวัสดิกะ ดังนั้นสนามบิน